มึงจุดไฟให้กูเองจ๊ะ นงผณีโพสต์เดือดสุดลั่นเตรียมแถลงข่าวเร็วๆนี้ทำเอาหลายคนตกใจกันใหญ่เกิดอะไรขึ้นกับนักร้องลูกทุ่งจ๊ะ นงผณีมหาดไทยเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเดือดผ่านทาง Facebook Story ด้วยการโพสต์ภาพที่กำลังแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจพร้อมมีข้อความว่ามึงอย่าคิดว่ามึงทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วมึงกับครอบครัวมึงจะสบายนะถ้ากูหมดความอดทนแล้วกูก็ลุยถึงที่สุดเหมือนกันซึ่งต่อมาจ๊ะได้โพสต์ Facebook Story อีกว่าครั้งที่แล้วมึงติดคุกแบบเงียบๆครั้งนี้มึงได้ดังทั้งกระบวนการมึงจะไปกลัวอะไรคุกในเมื่อมึงก็เคยติดคุกมาแล้วตั้ง9เดือนแต่ครั้งนี้ไม่9เดือนนะและก็ไม่ติดคนเดียวมึงจุดไฟให้กูเองท่ามกลางนักข่าวหลายสำนักพยายามติดต่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นกับจ๊ะล่าสุดวันที่ 12 กุมภาพันธ์จ๊ะ นงผณีเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวหลังโพสต์ข้อความเดือดก่อนหน้าพร้อมแจ้งข่าวว่าขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่โทรมาเร็วๆนี้จ๊ะจะแถลงข่าวกลโกงของมิจฉาชีพครอบครัวและพวกขอเตรียมหลักฐานให้ครบก่อนค่ะขอบคุณทุกคนทุกความห่วงใยมากๆนะคะยังไหวอยู่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ